สนับสนุนโดยเคลล็อก เบงเบงไว้ โอวัลตินสมาร์ท เมื่อช่วงที่แล้วเป็นการโชว์ของน้องโฟนและน้องวาวาซึ่งทั้งคู่ทำได้น่ารักมากและช่วงนี้ต้องมาฟังคำตัดสินกันแล้วว่าใครจะได้ผ่านเข้ารอบเป็นคนแรกของสาย เอ เราจะได้รู้กันแล้วครับ
จากหนึ่งร้อยคะแนนน้องโฟนได้ไปทั้งหมด
มาลุ้นกันครับน้องโฟนจะทำคะแนนแซงน้องท็อปไปได้หรือไม่
แปดสิบห้า
โอ้
น้องท็อปยังครองที่หนึ่งไว้ได้ต้องไปลุ้นต่อที่น้องวาว่าแล้วครับ
น้องโฟนทำดีมากแล้วลูกเมื่อกี้เพราะว่าน้องโฟนทำให้พวกพี่ทุกคนมีรอยยิ้ม
คนหนึ่ง ฮะ
ใช
ทำให้รู้สึกสนุกกับโชว์ที่หนูโชว์ไปเมื่อกี้เราอาจจะพลาดนิดพลาดหน่อยไม่เป็นไร
่
โอกาสหน้ายังมีขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องโฟนอ่าน้องโฟนไปหาคุณแม่ก่อน
อ่า
เก่งแล้วนะลูก ไม่เป็นไรนะ
โอเคจ้ะ
เหลือคนเดียวแล้วเราอะ อ่ะต่อไปครับเป็นคะแนนของน้องวาว่าจากหนึ่งร้อยคะแนนน้องวาว่า ได้ไป
มาลุ้นกันครับน้องวาว่ากับน้องท็อปใครจะได้ตั๋วผ่านเข้ารอบใบแรกนี้ไป
แปด สิบแปด
คะแนนโอ้โห แหมแค่คะแนนเดียว
หนึ่งคะแนนเท่านั้นเอง
แหมสองคน้
โอ
ยังเอาไม่อยู่เลยนะฮะ
เสียดายมาก
ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรอะขอเสียงปรบมือกับน้องวาว่า
อ่าขอบคุณมาก
หนูเก่งมากแล้วลูก
นะคะ
และสุดท้ายเราก็ได้น้องท็อปเป็นตัวแทนของสาย เอ ผ่านเข้ารอบนี้ไปได้ครับ
รู้สึกยังไงบ้างลูกที่เราเป็นคนแรกเลยของรอบ
แหม
battle ที่ได้เข้าสู่รอบต่อไป ดีใจป่ะ
นะฮะ
อ๋อ
อ๋ออยากจะฝากอะไรให้กับชาวเฉลิมพระเกียรตินะฮะแห่งจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยเพราะว่าทุกคนเนี่ยลุ้นเชียร์กันทั้งหมู่บ้านเลยตอนนี้เราเป็นคนชนะแล้วอ่ะบอกอะไรครับ
ฝากติดตามเพจโรงเรียนน้อยในทุ่งใหญ่นำเด้อครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการ Kidzaaa นำเด้อครับ
อ่านี่แหม
อ๋อ เอาละครับในเมื่อที่น้องท็อปนะครับเป็นผู้ผ่านเข้ารอบในสัปดาห์นี้เชิญไปสวมเสื้อผู้ชนะที่แท่นโอวัลตินสมาร์ทเลย เย้ และนี่ครับก็คือโฉมหน้าของผู้เข้ารอบคนแรกของเรา
แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสี่คนด้วยนะครับอยากจะบอกเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยทำดีที่สุดแล้วถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดครับสำหรับ Kidzaaa
และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทั้งสี่ท่านครับครูซ่าครูฟ้าใสครูตุ้ยและคุณชมพู่ และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโอวัลตินสมาร์ทนมรสมอลต์ช็อกโกแลตนั่นเองครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับใครจะเข้าสู่รอบต่อไปในทุกๆสัปดาห์เราจะแข่งทีละสายอย่าลืมนะครับติดตามให้ได้เพราะจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใน Kidzaaa นะครับรายการสุดน่ารักที่มีภารกิจหลักในการเฟ้นหาซุปตาฟันน้ำนมนั่นเองครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และวันนี้โอวัลตินสมาร์ทก็ขอมอบกำลังใจให้กับน้องๆที่ไม่ผ่านเข้ารอบเพื่อให้มีพัฒนาการที่ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปครับ แฟนคลับ Kidzaaa อย่าพลาดวันนี้เรามีนิทานดีๆมาแจกกับนิทานตามคำพ่อที่น้อมนำเอาพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาทำเป็นนิทานแฝงคุณธรรมและคติสอนใจให้กับเด็กๆมีทั้งหมดเจ็ดเรื่องแจกกันทุกเดือนเดือนละหนึ่งเรื่องจำนวนสิบรางวัลน้องๆหนูๆที่อยากได้ง่ายนิดเดียวเพียงเข้าไปที่ Facebook Kidzaaa แล้วโพสต์ภาพพร้อมเล่าเรื่องสิ่งที่ทำตามคำพ่อโพสต์ที่เล่าได้โดนใจที่สุดจะได้รับหนังสือนิทานตามคำพ่อพร้อมดินสอสีไม้สวยๆไปเลยสนับสนุนโดยเครือข่ายสานต่อที่พ่อทำ
ลา ออกลีลามาซ่ากันพวกเรา